สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาร์เซนอลทำไม่สำเร็จนะครับ อุตส่าห์นำลิเวอร์พูลก่อน 2-0 แต่โดนไล่มาตีเสมอ 2-2 แถมช่วงท้ายเอียงไปเอียงมาเกือบแพ้ซะด้วยซ้ำ ทีมปืนใหญ่ได้แค่แต้มเดียวที่แอนฟิลด์นะครับ และตอนนี้ถือว่าไม่ได้เปรียบแมนซิตี้ในการลุ้นแชมป์อีกต่อไป เกมคู่ลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ซัดกันมันสุดๆเลย เป็นหนึ่งในเกมแห่งฤดูกาลนะครับ แล้วก็น่าจะมีผลกระทบสูงมากต่อการลุ้นแชมป์ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ อาร์เซนอลผิดหวังแน่นอนนะครับ อุตส่าห์นำก่อน 2 ลูกเนี่ย แค่ 8 นาทีแรกกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ยิงขึ้นนำ 1-0 นะครับ กองหลังหงแดงโดนทะลวง แอนดี้โรเบอร์สันโดนบูคาโยซาก้าหนีไปได้นะครับ ลูกเนี้ยร็อบโบลื่น ก็เลยเสียท่านะครับ โดนซาก้าหลุดไป เปิดเข้ากลางนะครับ มาร์ตินเออเดการ์ดชิงให้มาร์ติเนลลี่ยิง เวอร์จิลฟานไดสกัดไม่ดีนะครับ ลิเวอร์พูลเสียโดนนำ 1-0 นะ จากนั้นนาที 27 อาร์เซนอลหนีไป 2-0 กองหลังหงแดงขึงแนวนะครับ จะดักล้ำหน้าแต่ไม่ล้ำ อาร์เซนอลเขาแก้ได้นะ มาร์ติเนลลี่เนี่ยหนีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปโยนให้กาเบรียลเชซุสมงจ่อๆ ไม่มีทางพลาดเลยนะครับ อาริซงหมดสิทธิ์ 2-0 ครับอาร์เซนอล เกมรับลิเวอร์พูลยังเสียง่ายเหมือนเดิมเลย ฟานไดเมื่อคืนนี้ก็เอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่ มีอยู่ลูกหนึ่งเนี่ยโดนกาเบรียลเชซุสหลอก ฟานไดเสียฟอร์มนะครับ เตะดื้อๆเลย เสียใบเหลืองแบบลูกแบบนี้คือไม่ค่อยได้เห็นจากฟานไดนะครับ โดนหลอกแล้วก็ต้องเตะเสียใบเหลืองเนี่ยนะ เกมรับลิเวอร์พูลยังไม่ค่อยดีนะครับ แต่ในส่วนของเกมรุกเมื่อคืนนี้ โอ้โหดุดันจริงๆนะลิเวอร์พูลบุกมันมากนะครับ นัดนี้เกมรุกทำได้ดีเลย ไล่ press เล่นเร็วนะครับ กดดันหลังอาร์เซนอลได้ตลอดนะ โมซาร่าหลุดไปหนหนึ่งนะครับ แต่ยิงไม่เข้ากรอบ จนกระทั่งนาทีที่ 42 โมแก้ตัวได้สำเร็จนะครับ ยิงไล่ขึ้นมาเป็น 2-1 โชต้าเนี่ยเปิดจากซ้ายนะครับ ให้กัปตันเฮนโดจิ้มต่อ แล้วโมซัดไม่เหลือนะครับ ตามมา 2-1 นะ เท่ากับโมซาร่ายิงอาร์เซนอล 6 ประตูจาก 6 นัดที่เจอกันในลีกที่แอนฟิลด์นะครับ ลิเวอร์พูลจบครึ่งแรกอย่างดุดันนะ แล้วช่วงพักครึ่งเนี่ยมันมีประเด็นนะครับ แอนดี้โรเบอร์สันโดนไลน์แมนชักศอกเข้าใส่ <laughs> คือร็อบโบก็ไปโวยวายไปต่อว่าไลน์แมนแหละนะครับ แล้วก็ไลน์แมนยกแขนขึ้นมาศอกปักเข้าไปที่คอนะครับ ตอนนี้เป็นประเด็นที่เขากำลังสอบสวนกันอยู่นะ อาจจะมีคนโดนลงโทษนะครับท่านผู้ชมครับ แต่นั่นไม่ได้หยุดลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลไม่ได้เสียสมาธิจากเหตุการณ์นั้น กลับลงมาครึ่งหลังยังร้อนแรงยังติดลมต่อเนื่องนะครับ แค่ 2 นาทีแรกของครึ่งหลังเนี่ยโมซาร่าหลุด แต่ยิงเข้าข้างตะข่าย เป็นสัญญาณเตือนนะครับ นาที 52 ลิเวอร์พูลไปได้จุดโทษ เดียโกโชต้าโดนร็อบโฮลดิ้งทำฟาวล์นะครับ หงแดงได้จุดโทษ แอนฟิลด์นี่คือโอ้โหเตรียมจะโดดเฮนะครับ กลับมาแล้วเว้ย <laughs> เยอร์เก้นคล็อปนี่ก็ลุ้นหนักไม่กล้ามองหันหลังให้นะครับ แต่ปรากฏหันกลับมาทีดีใจดีใจเก้อเพราะโมซาลาห์ยิงไม่เข้า ยิงหลุดออกนอกกรอบไปนะ ผมว่าโมเนี่ย บางทีคิดมากเกินไปในจังหวะยิงลูกโทษอะ เขาพยายามจะปั่นให้บอลมันซ้ายแล้วมุดเข้าโคนเสานะครับ แต่ช่วงหลังในองศาไม่ดีผิดเหลี่ยมบ่อยนะ โมซาลาห์พลาดจุดโทษ2ลูกติดต่อกันนะครับ นัดเจอบอลหมัดก็ยิงโด่งขึ้นฟ้าท่านผู้ชมคงจำได้นะครับผิดเหลี่ยม เมื่อคืนนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับมีข่าวว่าต่อไปลิเวอร์พูลอาจจะเปลี่ยนคนยิงให้ ฟาบินโญ่ยิงแทน อันนี้แค่มีข่าวมานะครับอยู่ที่เยอร์เก้นคล็อปตัดสินใจนะ หงแดงพลาดจุดโทษแต่ ไม่ผ่อนเกมนะครับยังเดินหน้าบทต่อเนื่องนะ อาร์เซนอลก็พยายามจะเล่นให้ช้าลงนะครับพยายามจะดึงเกมพยายามจะกลับมาเล่นในเกมของตัวเองให้ได้นะแต่เล่นได้แป๊บเดียวนะครับอาร์เซนอลก็เสียสมาธิ นะ โดนลิเวอร์พูลกดดันอย่างต่อเนื่องนะครับปืนใหญ่โดนกดหนักๆแล้วรวนอ่ะ เหมือนตกใจ นะครับเหมือนตกใจแล้วเสียความมั่นใจไปเลยนะแบ็คขวาซ้ายเบนไวท์กับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยโดนเจาะ ปั่นป่วนทั้งสองข้างนะครับ ผมเห็นทรงของอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้แล้วตกใจบอกเฮ้ย ทำไมมันปั่นป่วนแล้วก็ เกมเสียง่ายแบบนี้ความหนักแน่น ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงท้ายเยอร์เก้นคล็อปทยอยเปลี่ยนตัวเสริมเกมรุกนะครับเดียโก้อัลกันตาร่ากับดาร์วินนูนเยสลงมาแทนเคอร์ติสโจนส์กับเดียโก้โชต้า ความจริงผมว่าโชต้าเนี่ยน่าจะได้เล่นต่อ เพราะความดุดันของเขาเนี่ยสร้างปัญหาให้อาร์เซนอลเยอะนะครับ โคดี้กักโป เล่นค่อนข้างจะเบาเกินไป โชต้าไม่น่าออกกักโปน่าจะออกมากกว่านะครับไม่ใช่เล่นไม่ดีนะแต่ว่าสไตล์ของโชต้ามันเหมาะกับเกมมากกว่าแต่ว่าโอเคครับ เลือกเปลี่ยนโชต้านะครับ จากนั้น12นาทีสุดท้ายส่งโรเบโตฟีมิโนลงแทนฟาบินโญเปิดเกมบุกเต็มรูปแบบ และบ๊อบบี้ฟีมิโนลงมาเป็นฮีโร่นะครับโหม่งตีเสมอ 2-2 ช่วง3นาทีสุดท้าย เทรนต์หนีซินเชนโก นะครับแล้วโยนให้บ๊อบบี้โหม่งเข้าไปโหม่งไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับลูกโยนนะมันย้อยมาข้างหลังหน่อยอะนะมันย้อนหลังนิดหนึ่งแต่ฟีมิโน่นั้น take ตัวขึ้นไปแล้ว กะน้ำหนัก ได้อย่างสุดยอดเลยนะครับ บอลย้อยเช็ดคานเข้าไป ตีเสมอ 2-2 นะครับโรเบโต ฟิมิโนยิงอาร์เซนอลเป็นประตูที่ 8 จากการเจอกัน 8 นัดในแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลหลังจากกลับมาได้ก็ ลุยต่อเนื่องนะครับลุยต่อเนื่องมาเป็นชุดเลยช่วงทดเวลา 6 นาทีลิเวอร์พูลเกือบยิงได้ 3 หน เกือบได้เพิ่ม 3 ลูกนะครับ โมซาลาห์ชาร์จจ่อๆโด่งข้ามคาน นาทีต่อมาโมปั่นไซด์นะครับอารอนแรมสเดลบินปัดด้วยปลายมือเซฟอย่างเหลือเชื่อ ลูกยิงลูกนี้ของโมเนี่ยคือ ผมว่ายิงได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับ ปั่นแบบน้ำหนักนี่คือเป๊ะเลยแต่แรมสเดลซุปเปอร์ของ super save ปัดได้ไงไม่รู้นะครับเก่งจริงๆนะครับอารอนแรมสเดลยิ่งกว่านั้นนะครับในนาทีต่อมาแทบจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนะครับ ลิเวอร์พูลบุกครั้งสุดท้ายนั่นแหละนะ อีบูโคนาเต้ ได้เข้าชาร์จจ่อๆจากการหม่งชงให้ของดาร์วินนูนเยส อีบูเนี่ย ห่างจากประตูประมาณ2หลานะครับ แต่ว่าแทนที่จะหม่งเนี่ยดันเอา อกแตะบอลนะครับบอลมันก็เลยไม่มีน้ำหนักนะแรมสเดลปัดเอาไว้ได้นะครับ เซฟช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะ จบเกมเสมอ 2-2 อย่างโชกโชนนะครับ อาร์เซนอลรอดตายได้1แต้มกลับบ้าน แต่ภาษากายของนักเตะเนี่ย มันเหมือนแพ้เลยนะ นักเตะอาร์เซนอลบางคนเนี่ย คอตก บางคนทรุดลงไปนั่งกับพื้นนะครับ คือก็เข้าใจว่า ความรู้สึกมันคงผสมกันนะ โล่งอกที่ไม่แพ้นะครับ แต่ก็เสียดายที่ไม่ชนะ อาร์เซนอลนำแมนซิตี้6คะแนนก็จริงนะครับท่านผู้ชมครับแต่แข่งมากกว่า1นัด แล้วมันก็มีเกมที่อาร์เซนอลต้องบุกไปเยือนซิตี้วันที่26เมษายนนี้นะ ปืนใหญ่นำจ่าฝูงก็จริงนะครับแต่ไม่ได้เปรียบแมนซิตี้ต่อไป เพราะถ้าซิตี้ชนะในเกมตกค้างได้ จาก6มันเหลือแค่3แล้วนัดที่เจอกันเองเนี่ย ซิตี้ก็ได้เปรียบอาร์เซนอลแน่นอนเพราะว่าเขาเล่นในบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ หลังเกมเยอร์เก้นคล็อป ไม่อยากจะเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่ชนะได้ยังไงคล็อปบอกความรู้สึกนี่มันบอกไม่ถูกว่า happy หรือไม่ happy นะ แต่ที่แน่ๆก็คืออาร์เซนอลสมควรพอใจกับ1แต้มคล็อปบอกอาร์เซนอลเก่งก็จริงแต่เกมนี้น่าแพ้มากกว่า <laughs> ก็พูดกันตรงๆนี้เลยนะครับเยอร์เก้นคล็อปยังพูดถึงลูกที่โคนาเต้เข้าชาร์จจ่อๆในวินาทีสุดท้ายว่า ถ้าหัวโหม่งเข้าไปแล้วนะครับถ้าโหม่งก็เข้าไปแล้วว่ามันจ่อมากนะครับแต่บางทีอีบูอาจจะลื่น บอลก็เลยมาโดนหน้าอกแทนนะคล็อปเสียดายที่ไม่ชนะแต่พอใจฟอร์มนะครับเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆนัดที่ลิเวอร์พูลโดนนำแล้วไม่วูบ โดนนำแล้วไม่วูบนะครับแต่ฮึดสู้กลับมาได้อย่างยอดเยี่ยม ใช่เมื่อคืนเนี่ย คือฮึดขึ้นจริงๆนะครับไม่ถอดใจ ไม่ปล่อยเกมไม่ทิ้งเกมนะครับลิเวอร์พูล ส่วนมิเคลอาร์เตต้านะครับกุนซืออาร์เซนอลบอกว่าอาร์เซนอลเริ่มเกมได้สุดยอด นำก่อน 2-0 เกมเนี่ยมันอยู่ในมือแล้วนะครับเกมนี้มันอยู่ในมือแล้วแท้ๆนะ มีโอกาสจะปิดเกมให้ขาดลอยแต่ทำไม่ได้ จากนั้นก็เริ่มผิดพลาด นะ ลูก 2-1 ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลกลับมา อาร์เซนอลหลุดจากเกม เสียบอลง่ายๆนะครับ ลูกทีมเขาควรจะมีความเหนียวแน่นมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้ ยังดีที่ประตูอารอนแรมสเดลเซฟช่วยทีมไว้นะครับอาร์เตต้าบอกว่าผลเสมอนัดนี้ถือว่าแฟร์ดีแล้วครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับการพลาด3แต้มเมื่อคืนนี้ ผมมันยังไงก็เสียหายนะ ทำแต้มตกไป2แต้มนะครับบอลก็เสียส่งครึ่งหลังนี่อาร์เซนอลทรงอย่าง bad เลย นะทรงอย่าง bad จริงนะครับมันแสดงให้เห็นว่านักเตะอาร์เซนอลยังไม่หนักแน่นพอ ในเกมที่ กดดันหนักๆนะครับในเกมที่โดนกดดันเยอะๆเนี่ย นักเตะหลายคนเสียสมาธิ หลุดจากเกมนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเกิดขึ้น กับทีมที่จะเป็นแชมป์นะครับถ้าจะเป็นแชมป์เนี่ยมันอาการแบบนี้มันไม่ควรจะมี โอเคเกมนี้จบไปแล้วนะครับ2แต้มหลุดมือไปแล้วแต่ความมั่นใจ ห้ามหลุดไปด้วยเด็ดขาดนะครับ ห้ามเสียความมั่นใจเด็ดขาดนะเหลืออีก8นัดสุดท้ายครับอาร์เซนอลมีสิทธิ์เจอเกมโหดๆแบบนี้อีกนะ ไม่ใช่แค่การบุกเยือนแมนซิตี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เกมที่ต้องไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็เยือนนิวคาสเซิลเนี่ยอาร์เซนอลมีสิทธิ์โดนกดดันเหมือนอย่างที่โดนลิเวอร์พูล เล่นงานในเกมเมื่อคืนนี้นะ แล้วจะทำยังไงนะครับ ถ้าโดนกดดันโดนบีบแบบนี้อีกอาร์เซนอล จะทำยังไงตรงนี้เป็นคำถามที่ต้องไปทำการบ้านต้องไปหาคำตอบให้เจอนะครับสำหรับมิเคลอาร์เตต้าแล้วก็ทีมอาร์เซนอลนะครับ คือต้องปรับจิตใจกันโดยด่วนอ่ะมันต้องหนักแน่นกว่านี้นะครับอาร์เซนอลต้องมีความหนักแน่น มากกว่านี้นะ อย่าให้ภาพที่โดนลิเวอร์พูลไล่บี้เกือบตายเดี๋ยวมันตามกลับมาหลอกหลอน นะ ไม่ใช่ว่าพอโดนบุกหนักๆแล้วเฮ้ยหลอน กลัวจะโดนอย่างวันที่โดนลิเวอร์พูลไล่มาเสมออีก ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โหน่าเป็นห่วงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นับจากนี้เป็นต้นไป คือ เวลาวัดใจอาร์เซนอลอย่างแท้จริง เรื่องฝีเท้าเรื่องคุณภาพเกมเนี่ยไม่ต้องสงสัยไม่มีปัญหา อาร์เซนอลดีแน่นอนนะครับแต่ว่า มันอยู่ที่นักเตะจะแบกรับความกดดันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเทียบจุดนี้กับแมนซิตี้เนี่ย อาร์เซนอลเป็นรอง ชัดเจนนะครับ ซิตี้เก๋ากว่านะนิ่งกว่า เพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์เคยเป็นแชมป์มาก่อนนะครับนักเตะแมนซิตี้รู้ดีว่าจะทำยังไง ในสถานการณ์แบบนี้แล้วอย่าลืมว่าซิตี้ มีตัวช่วย <laughs> มีทีเด็ด ก็คือเออร์ลิงฮาลันด์ ซึ่งซัดไปแล้ว 44 ประตู ในสถานการณ์คับขันในเวลาที่แบบเอ๊ะจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ย ฮาลันด์เป็นจุดเปลี่ยนได้เสมอนะครับขณะที่อาร์เซนอล ไม่ได้มีอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นการลุ้นแชมป์ตอนนี้มันกลายเป็นว่า แมนซิตี้เนี่ยพลิกมาเป็นฝ่ายคุมเกมซะแล้วนะครับ ถ้าซิตี้ไม่พลาดนะชนะได้หมดทุกนัดที่เหลือซิตี้ก็มีสิทธิ์เป็นแชมป์สูงเพราะว่าลูกได้เสียตอนนี้แมนซิตี้ดีกว่าอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลต้องการจุดเปลี่ยนใน 8 นัดสุดท้ายนะครับคือ ต่อไปนี้ต้องชนะในเกมยากละนะครับแล้วก็ต้องลุ้นให้แมนซิตี้สะดุดบ้างนะ ต้องหวังว่าซิตี้จะสะดุดให้บ้างจะเสียแต้มให้บ้างนะครับแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้น เกมที่โดนลิเวอร์พูลไล่เจ๊าที่แอนฟิลด์เนี่ย มันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของนักเตะอาร์เซนอลอย่างแท้จริงนะครับติดตามกันต่อไปนะครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ